ตึงตึงอีกแล้ว ไม่มีทางหลุดนะก๊อตยกมาเลย หลุด ไม่หลุดยกมาเลย เดี๋ยวนวดขาดิ โอเคยังไง ika 2.2 ครับ ตาเขียวป๊าบตัวนี้ โอ้ เอ๊ะ 3.0 นะครับ กินเต็มๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไล่ไซส์ไปเรื่อยๆ สวัสดีครับสวัสดี FC ครับ สวัสดีแฟนคลับครับ ทั้งที่อยู่ในประเทศต่างประเทศและรวมถึงนอกโลกนะครับผม วันนี้เรามาลุยแสมสารแล้ว เสียงเครื่องเรือจะดังนิดนึงนะครับ เนื่องจากเราลงเรือกับไอเติร์ดตะเลิดหมายอีกเช่นเคยนะครับผม แล้วก็วันนี้ที่สำคัญเลยเรามาใช้ผลิตภัณฑ์ของ ika เช่นเคยนะครับ พวก คันพวกรอกอะไรพวกนี้นะครับผมเนี่ยใช้ดีมากงัดหมึกไซส์โลมาหลายตัวแล้วนะทุกคนนะ สีเขียวมิ้นท์สวยๆเลยยาว 8.6 เลยนะครับ แล้วก็รอกนี่ก็สวยมากนะครับผมใช้งานได้ดีมากนะครับผม ก็เดี๋ยวเหยื่อเราใช้วันนี้ใช้เป็น 3.0 แล้วกันผมเดี๋ยวให้นักก๊อตลองเป็น 2.0 ก่อน นักก๊อตเดี๋ยวนี้นักก๊อตลองเป็น 2.0 ก่อนนะ
2.0ครับตอนนี้
2.2 2.2
เฮ้ย 2.2
แล้วเสื้อมาไหนเสื้อโคตรสวยเลย นักก๊อตใช้โยนะครับ
อีกาครับอีกา
ika สีฟ้า 2.2 ที่ซื้อผมไว้เหรอ
ฟ้า 2.2ครับ ใช่ใช่ไปเหมาเมื่อวานไปมาเมื่อวานเนี่ยครับ
<laughs> มาแล้วนะตัวนี้นะตัวแรกนะ
มีตาม
กระดองเปล่าวะใส่เตรียมตัวเตรียมตามมานะผมไม่ได้เตรียมนะ
เดี๋ยวมันไม่มีสาย
มาแล้วครับ มานักก๊อตนะครับผมพานักก๊อตมาลุยครั้งแรกนะครับแสมสารกับงานทริปรันนะครับผมมาแล้วนะ กัดขึ้นมาแล้วนะ ของแท้ ของแท้ของแท้ ไปไม่ใช่หินไม่ใช่หิน หมึกนะครับผม ไม่ใช่หินหมึกมาสู้ทิ้งแล้วตอนแรกอ่ะนี่ไง ไบเตอร์ตะเลิดไม้อ่ะยิงหาผมอีกอ่ะโอ้ย <laughs> อะไรวะยิงหาเราเยอะเลยอ่ะโอ้นี่ของแท้อย่างเงี้ยใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ไหมเนี่ย
นั่นก่อน ใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้โหนะก๊อตมาแล้วนะ ไล่บี้กันมาติดๆนะคนละสองตัว โดนไหมนะ
โอ้มันตัวเล็ก
เอา เล็กที่ไหนแล้วตัวใหญ่
มันเลยเนี่ย
โอ้โหมาไอเตยก็มานะไอเตยตะเลิดไม้ โอ้ดูสู้ดูสิดูสิสีฟ้าบอกแล้ว สีฟ้าอย่าลืมสีฟ้าเวลาหิว
เดี๋ยวจะโดน จะไม่ได้ไปโยน
ใส่โหลป่าวะเนี่ย งัดอีกทีนึงก่อนกันหลุดงัดอีกทีนึงกันหลุด
เร็วเนี่ยตัดไปก่อน
ไซโลมาเลย
ใส่โลอ่ะ ไม่ถึงโลหรอกแต่ว่า7 ขีดได้อยู่ครับ นะครับนี่เราใช้รอกของเทล่านะครับรอกหมาป่าเทล่าเบอร์ 2005 นะทุกคน ดู
โอ้
ดูสู้ดูสู้ ดู
โดนเหมือนกันเฮ้ย
มาไหม ดูสู้ดูสู้ทุกคน เสียงรอกหวานแจ๋วนะ มาพร้อมกับคัน ika นะครับสีเขียวมิ้นท์นะครับ 8.6 นะครับตีบนเรือสบายๆเลย สายใหญ่นะเนี่ยทุกคน นะสายใหญ่นะเนี่ย ไซส์ใหญ่นะเนี่ย
โอ้ยพอดีเลยกินน้ำจิ้ม
การตกหมึก แนวนี้ต้องให้มันสู้ก่อนนะทุกคนนะอย่าเพิ่งไปงัดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวขาดทุกคนเดี๋ยวแล้วก็ลอกอย่าเพิ่งไปปิดเบรกมันนะครับ ค่อยๆมาเล่นมาเรื่อยๆให้หมึกมันหมดแรงทุกคน เมื่อเรามั่นใจว่ามันแน่นนะครับมันก็ติดแน่นอนละไม่มีการหลุดละ
โอ้
ผมเมื่อยมือไปแล้วอ่ะตัวเนี้ย
เข้ามาคุยเลยว่า
โอ้โห
โลกว่าเลย
โคตรเมื่อยอ่ะนะก็
นี่ได้จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้
แล้ว ก็นิ่งๆหน่อยนะเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวเรือมันจะคว่ำ
ว ครับ
2.2 2.2 มา ถึงเต็มๆมาทุกคนเห็นไหม เต็มๆมา 2.2 ไม่มีทางหลุดอ่ะนะเห็นไหมไต่เติร์ดตะเลิดไม้
ใจเย็น
คนแล้วดูกินดิเนี่ย แล้วมัมโยผมเข้าไปแล้วอ่ะเนี่ยอีกะ 2.2 เนี่ยกับงานกระดองเนี่ย ใหญ่ๆเลยนะ สุดยอดเลยนะก๊อตนะ สุดยอดนะครับไซส์นี้โลกว่าได้อยู่นะไซส์ ใหญ่ไหมครับนะก๊อต
ใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่เหรอไซส์ขอดูตัวตามด้วยนะครับผม คาดว่าน่าจะสัก2 โลถึงไหม <laughs> ไม่รู้อะเบามากเลยอะ <laughs> ฮะน่าตามไปติดเอา อย่านี่นะของนักก๊อตไม่ใช่สีฟ้าดิสีอะไร เอ้า
มาน้ำหรือเปล่าเนี่ย
มาน้ำ 2.2 อีกะนะครับผมแต่ของผมสีฟ้าก็โดนเหมือนกันนะทุกคน
เอา
2.2 คมมากอะชบาคมมากอะ
กำลังจะหลุม
ไม่มีทางหลุดอะ ไม่เห็นไหม เต็มๆอะทุกคน นะ เนี่ยสีฟ้าผมเป็นสีดำละเมื่อกี้โยของไอ้หมึกของกระดองกัดไป เต็มๆเลย นี่ครับจากสีฟ้าดำหมดแล้ว อีกะ 2.2 ผมนะเดี๋ยวนี้กินดิบบ่อยมันเป็นพี่ปอบปะเนี่ยพี่ปอบคาสิงปะเนี่ย หลังๆไม่ได้กินจังเลยอะหมึกดิบอะ
ตัวเลยเนี่ย
กินหมึกดิบบ่อยจังเลยนะเห็นหลังๆมาเนี่ย ผีปอบเข้าสิงอะ ของแท้ว่านะก๊อตมาอีกแล้วนะครับนะก๊อตมาอีกแล้ว 2.2 เอาเรื่อง อะไร <laughs> อะไรไต่เซิร์ชบ้าไปใหญ่แล้วเนอะ บ้าใหญ่แล้ว นะก๊อตสีอะไรอะ อีกะ
เหมือน
สีอะไรไม่รู้นะ
เขียวขี้ม้า
โอ้ยเกาะหัวไต่จับให้นะครับ เดี๋ยวให้ไต่จับให้ไม่เป็นไรเขียวขี้มานะ 2.2 นะ
เขียวขี้ม้าเขียวขี้ม้า
อ๋อไป นะดูเดี๋ยวดูกันเอ้านี่ เอา โอ้ยิงแล้ว อีกะ 2.2 นะครับ กินรอบลำวันนี้ อ่ะทุกคนตอนนี้เราตกแบบโอ้โหคลื่นก็แรงนะไต่เติร์ดพาตะเลิดหมายนะพาลงคลื่นแรงมากเลยวันนี้นะครับผม อ่ะแต่ยังไงเราก็สู้นะครับผม เพื่อมาทำภารกิจพิชิตหมึกเกาะสีชังเอ้ยไม่ใช่เกาะแสมสารพานาก๊อตนะครับมาลุย แสมสารมาล่าหมึกใหญ่กันวันนี้นะครับคอยดูไม่รู้ว่าจะโดนกี่ตัวนะวันนี้นะ อ่ะไปลุยเดี๋ยววันนี้เราใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเวิร์คแท็กเกิลทั้งหมดนะครับสำหรับผมนะครับผมก็แล้วก็นาก๊อตก็ใช้นะครับเป็นโยอีกะ 2.2 นะ โอเคไป กินสวยเลยนะ
ใช่
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวขึ้นแล้วไลน์บอกเลยนะ <laughs> ที่มันขึ้นช้าตัวมันใหญ่ครับผมแล้วก็กระสวนน้ำด้วยนะเราก็ต้องค่อยๆหมุนขึ้นมาไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันหมุนทุกคนไม่งั้นมันขาดหมดนะทุกคนนะใช่ไหมครับไต่เติร์ด
ไปครับ
นี่ตึงตึงอีกแล้ว ไม่มีทางหลุดนะก๊อตยกมาเลย โอเค ยังไง อีกะ 2.2 นะครับตาเขียวป๊าบตัวนี้ โอ้ เอาไป สุดยอด สวัสดีครับสวัสดีครับ ไหนหมึกได้กี่ตัวแล้วยังไม่ได้เหรอ โอ้ระวังชนระวังชน เอาคุณเขาด้วยหน่อยนะ
โอ้ยจับโอน
เนี่ยเมื่อกี้เดี๋ยว
เมื่อกี้ไปตรงไหนมา
ก็อยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนเลย
นี่ โอ้
ดอง
เป็นเมนูแล้วเนี่ย
โอ้ให้มันสู้ก่อนให้มันสู้ก่อนก่อนแน่นก่อนแน่นปล่อยมันสู้ก่อนไม่หลุดโอ้ยตายตายแล้วตายเลย ตายเฉยๆก่อนอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง ตายเร็วเร็ว ตามทุกคนตามลงนะโอ้ยไต่เติร์ดช้ามากเลยนะเฮ้ย มายังอยู่ยังอยู่ เอาหมึกยังมาอยู่ไต่อย่าเพิ่งเอาขึ้นเนี่ยกำลังมา นี่ตรงนี้ โอ้ยไต่เติร์ด เรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ยโอ้ รู้เรื่องนะครับไปไหนดูดิ ใส่ไปแล้วโอ้โห
ไปแล้ว
แน่นอนแน่นอนเลยสีแดงนะครับ อีกะ 2.2 นะตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น 3.0 นะ ปลาซาบะ จับเหมือนเดิมทุกคนเนี่ยโอ้โหขาดแน่นอนเลยเพราะว่าน้องเขาเอาหนวดเล็กจับนะครับผมหนวดเล็กมันนะ
เรียบร้อย
นั่นๆๆเห็นไหมมันจับหนวดเล็กมัน โอเคนะครับซาบะอันนี้ซาบะ 3.0 นะทุกคน หมึกตึงๆเลยครับผมวันนี้นะครับผม อ้าวทิพายไหลล่วงมาแล้ว โอเค อาตาย ตะก๊อตของแท้มาอีกแล้วอ๋ออีส้มก็กินดีเหมือนกันนะอีส้มอีกะ 2.2 เนี่ย
สีส้ม
เดี๋ยวโดนเลยอ่ะ
ตอนนี้
นี่มาแล้วเสื้อใส่เสื้ออีกะใช้โยอีกะแม่งโคตรหมาเลย โอ้โห ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ยกินเต็มกินเต็ม กินเต็มมายกมาเลยครับไม่มีทางหลุดหรอกอย่างเงี้ย ดึงแทบไม่ขึ้นเลย โอ้ สุดยอดจริงๆโอ้ ยอด อ้าว กระดองครับผมกระดองครับผม โอ้ยสีส้มกระดองจับสีส้มจับนิดเดียวไต่นะครับหลุดเดี๋ยวหลุด สีส้มนะครับอีกะ 2.2 นะครับ เดี๋ยวขอเดินไปดูหน่อย ผลงานอีกะ 2.2 สีส้มก็จับนะทุกคนนี่กระดอง อ่ะหันหน้าหันนี่เลย หันหลังแล้วนะโอเค เอ้ย
แล้วมันอยู่ข้างใน
โอ้ต้องอีกะต้องอีกะอย่างเงี้ยหนักเลยนะก๊อตเอ้ย หนักเลยนะไม่ใช่เบาๆนะ สีส้มอ่ะ ลากแม่งขึ้นมากระชากวิญญาณมันขึ้นมา โอ้ย เปลี่ยนสีกันเลยผมจะกระชากวิญญาณแม่งขึ้นมาให้หมดละตายวันนี้ เอานะครับสีส้มนะครับ โอ้นะครับ เปลี่ยนสีโดนเลยอ่ะโอ้โห ใหญ่มาก ชื่นใจหน่อยนะก๊อตโอ้โห อะไรวะ
หาตั้งนาน
<laughs> ไปต่อครับ ผลงานนะครับอีกะวันนี้นะครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นสีฟ้ากับสีส้มนะครับก็พอ หายใจหายคอออกนะตายนะ ไต่เติร์ดตะเลิดหมายนะครับผม พอได้หายใจคล่องคอหน่อยวันนี้ นะครับช่วงบ่ายมา น้ำไม่ค่อยดีนะครับผมน้ำตายนะครับผมหมึกไม่ค่อยจับเลยนะดีเราได้ช่วงเช้ามาแล้วนะ โอเค หมดแล้วเหรอเนี่ย
รถ
หมดแล้วเหรอเนี่ย
ว้าย
หมดแล้วยัง หมดยัง
หมดแล้ว
โอเคครับผม รถถัง ครับก็ผลงานวันนี้นะครับผมผลงานตกหมึกตกปลากับคลื่นลมทะเลอันมหาโหดนะครับผมวันนี้ก็ได้หมึกมาพอสมควรนะครับตัวไซส์แบบใหญ่ๆนะครับโลกว่านะครับผม หมึกกระดองครับแล้วก็หมึกหอมนะครับ ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมกับ วันนี้ใช้ชุดผลิตภัณฑ์ของ บริษัท Work Tackle นะครับก็จะมีโยที่เป็นของอีกะนะครับผมวันนี้สีฟ้าสีแดงอันนึงแล้วก็ 3.0 สีเนี่ยนะครับหลังคามท้องเหลืองตัวนี้นะครับใช้ 3.0 กับ 2.2 นะครับผมแล้วก็ชุดคันนะครับชุดลอกหมาป่านะครับ เทล่า2เบอร์ 2,500 นะครับแล้วก็สาย นี่เป็นของบริษัท Work Tackle ทั้งนั้นนะครับแล้วก็คันอีกะนะครับขนาด 8.6 นะครับผมวันนี้ใช้ชุดนี้ กับการล่าพวกหมึกกระดองพวกหมึกหอมปรากฏว่าสุดยอดจริงเยี่ยมมากทุกคนนะ นี่เลยใครสนใจนะครับไปซื้อได้เลยนะครับผม อีกะนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปกันด้วยแต่เติร์ด ตะเลิดหมายนี่นะก๊อตนะครับผมเสื้อสวยนะวันนี้สีเขียวเลยนะ เนี่ยสวยมากเลยนะสีแบบโอ้โห นี่มีบริษัทด้วย นี่อีกะ